ขอ hotspot หน่อยสิ
ได้เลยนี่อันนี
โอ้ยบีม้
อ่ะ
ใจดีมากเลยอะตอน่ที่เรามาทีไรอะเธอก็ใช้ให้เราทีเลย
ใช
ไม่เป็นไรเพื่อนกันแค่เนี้ยไม่เป็นไร
อะ
ขอบคุณนะ
Password นะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม
ขึ้นบก
ขึ้นบก
สี่
สี่
ห้าเขียนตามเขียนตามหก
ห้า หก
จิ้ง
จิ้ง
จก
จก
ยัด
ยัด
ไส้
ไส้
เอ๊ะดูสิเข้าได้ไหม
เฮ้ยพิมพ์มันเข้าไม่ได้อ่ะ
โอ้ยนายพิมพ์ผิดหรือเปล่านายใส่ปลาฉลามตัวเล็กหรือปลาฉลามตัวใหญ่
ฮะ
ได้ยังของเขาได้ไหม
บีมมันใช้ไม่ได้อ่ะ
โอ้ยนี่นายพิมพ์ว่าจิ้งจกตัวเล็กหรือตัวใหญ่ล่ะจิ้งจกเนี่ยต้องตัวเล็กๆเลยนะมันจะไม่น่ากลัวรู้ป่ะต้องตัวเล็กๆกับจอยหนึ่งอะเข้าได้ยัง
ใช้ไม่ได้อ่ะ โอ้ย
เฮ้ย
มันพี่เข้าไม่ได้อะพิมพ์
โอ้ยพวกนายนี่ไม่ได้เรื่องเลยจิ้งจกยัดไส้เนี่ยมันยัดทั้งปากทั้งตูดก็เขียนไประบุให้มันละเอียดสิ